สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้ว และก็คุยกันว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปอะไรให้ดูน้องๆสักเท่าไหร่
ค่ะ
ก็เลยคุยกันว่าอ่ะสงสัยเราแบบ เดี๋ยวไปดูคลิปที่มีเพื่อนๆหลายคนแนะนำกันมาว่าเป็นคลิปของทางคุณพระช่วย
ค่ะ
ซึ่งก็มีน้องๆหลายคนมาหลายคู่มาทำมาทำขนมมาทำอาหารไทยขนมไทยอะไรกันอย่างเงี้ย
หลายคู่ อืม ใช
อือ่ฮึก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำซีรีส์ของคุณพระช่วยกันนะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกค่ะ กับน้องหยิ่นน้องวอ กับวัยรุ่นเรียนไทยคำทำขนมบุหลัน
ดั้นเมฆอืม
ดันเมฆ แน่ล่ะ
มันเป็นยังไง เพราะเราก็ไม่เคยได้ยินบุหลันดั้นเมฆ
เคยเห็นแหละ แต่ว่าไม่มันคือมันอาจจะไม่ใช่ขนมที่หาทานได้ง่ายๆเนอะของเราก็ส่วนมากก็เป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมชั้นอะไรเงี้ยขนมไทยที่แบบไม่ไม่ยากไม่แบบไม่ได้หายากนัก
เออ ๆ แต่ พี่อะไม่เคยได้ยินจริงๆอืม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า น้องหยิ่นน้องวอไปป่วนครัวของคุณพระช่วยกับช่วงวัยรุ่นเรียนไทย จะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะไปค่ะ
ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่คุณพระช่วยช่วงแรกในช่วงวัยรุ่นเรียนไทย
คือรายการเนี้ยเป็นรายการที่ดีมาก ๆ แล้วแบบนั่นอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย มีคุณพระเท่งกับคุณพันธุ์
อืม
คุณ คุณลุงพันธุ์
แล้วก็มีแบบแม่แม่ลุงลุงคุณพ่อที่แบบทำอาหารทำอะไรอย่างเงี้ยมาสอนเนาะ
อา ใช่ใช่ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช้าเช้าทุกอาทิตย์ตะวันโด่งเก้าโมงสิบนาทีกับคุณพระช่วยครับ
ครับ
ทางช่องพอยกดหมายเลขยี่สิบสามครับ
อ่ะช่วงแรกครับวัยรุ่นเรียนไทยครับผม
เวิร์คพอยท์ทำรายการดีออกมาเยอะมาก
อืม
ครับ
อ่ะวันนี้จะเป็นเรื่องของขนม
อืม
โอ
เผอิญไป้เดินตลาดแล้วไปเจอขนมชื่อแบบน่าสนใจมากเลย
ชื่อเพราะเหรอ
ชื่อเพราะบุหลันดั้นเมฆ
ข้ามไปสิเออ
อ๋อก็พอมี
เจอที่ไหน
ตลาดคลองสวน
ไปมาเมื่อไหร่
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนแรกว่าไปตลาดเท่งเห็นปิด
ขนมบุหลันด้านเมฆ
เออ
เหรอ
เดี๋ยววันนี้จะได้ลองทำแล้วก็ได้เห็นหน้าค่าตากันด้วย
สองวัยรุ่นเรียนไทยครับวันนี้นะฮะ
อืม
มีแฟนคลับเนี่ยอยากให้มาเรียนไทยกับคุณพระช่วย
ครับผม
น้องหยิ่นอานันต์และน้องวอ
ว
วนรัตน์เชิญครับ
เอ้ย
โอ้โฮ แต่งตัวเรียบร้อยเลย
เรียนไทยกับคุณพระช่วยในวันนี้เป็นสองนักแสดงซีรีส์สุดฮอตขวัญใจสาวๆหลายๆคนนั่นก็คือน้องหยิ่นอานันท์และน้องวอวรรณรันนั่นเองครับ
วรรณรัตน์
อ้าวน้องวอขนมไทยชอบกินอะไร
ชอบกินบัวลอยไข่หวานครับ
โอ้โหจัดหวานเลยเนี่ย
<chuckles>
ยินแล้วครับ
เฉาก๊วยนี่นะเป็นขนมไทยไหมครับ
ก็ได้นะ
ของหวานของหวาน
ก็ได้เหรอ
ของหวาน
ได้หมดของหวานแต่อาจจะไม่ไทยมากนัก
อ๋อ ไม่ใช่
ใช่และไอ้นี่อะไรเนี่ยบุหลันด้านเมฆอะเคยกินไหมเคยเห็นไหมเคยรู้จักไหม
อะไรนะบุบุหลันเมฆ
ครับ
ด้านเมฆ
ด้านเมฆ
เป็นยังไงฮะ
นั่นน่ะสิ
ฮ่องกงบอย
พี่ไม่รู้เหมือนกันเป็นยังไงเพิ่งเพิ่งเพิ่งเจอเลยแต่ชื่อชื่อเพราะจริง
เออ
ครับผม
อืม
ๆนะเอาเดี๋ยววันนี้จะมารู้จักกันบุหลัน
พี่เท่งอะไม่ค่อยได้เจอเลย
ครับ
ด้านเมฆนะครับจากฝีมือของแม่สิริรัตน์หวังอรุณโรจน์
มันคงเป็นขนมโบราณจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่ขอเชิญแม่รัตน์ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา
นี่คือหน้าตาของ
บุหลันดั้นเมฆกับบุหลัน
นี่เยอะ
ไม่ใช่
ดั้นหมอก
สวยใช่ไหมคะสวยเหมือนกัน
ด้านเมฆ
เดี๋ยวเอาผมถือให้
เออ
ค่ะ
เออ
โอ้หนักเลยถือเหอะ เดี๋ยว
แต่ว่ารูปร่างเหมือนขนมถ้วยทั่วไป
เออเหมือนขนมถ้วยอ่ะ
แต่ว่าสีสันอาจจะไม่เหมือน
ไม่ใช่
แต่มันไม่มีตรงกลาง
มีชั้นมีชั้นมี
ด้านหน้าจะเป็นกะทิ
เออ
มันอยู่คู่คนไทยมานานหรือยัง
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง
บุหลันนั่นแม่งเหมือนเคยเห็นในเหมือนเคยเห็นในซีรีส์ป่ะวะ
บุหลันดั้นเมฆนี่เป็นขนมไทยชนิดเดียวที่เกิดจากความฝันของพระมหากษัตริย์และรัชกาลที่สองนะคะเป็นผู้พระราชทานนามให้
ด้ายแดง
แปลว่าพระจันทร์อยู่กลางท้องฟ้า
อ
อ๋อก็คือืเราจะมองเห็นมันเป็น
ม
ไป
สีเหลืองๆคือเป็นตัวแทนของพระจันทร์
เฮ้ยมีสองสี
ใช่ค่ะ
อืม
บุหลัน
บุหลันแปลว่าเดือนพระจันทร์
น้องวอเคยเห็นไหม
ไม่เคยเลยครับ
ยินอ่ะ
ก็เพิ่งเคยเนี่ยครับ
เพิ่งเคยนะรสชาติมันจะเป็นยังไงที่เรา
ครั้งแรก อ่ะ
ชิมกันดู
ชิมกันดูครับ
ค่ะสีฟ้านี่คือจะเป็นบุหลันด้านเมฆนะคะส่วนสีม่วงนี่จะเป็นบุหลันด้านหมอกบุหลันด้านหมอกเนี่ยเป็นขนมที่ต่อยอดมาจากบุหลันด้าน
อ๋อ
ก็แค่เปลี่ยนสีอ่ะอืม
เมฆ พัฒนาขึ้นมาค่ะอยู่ในสมัยรัชกาลที่
ครับ
แต่ตรงกลางมันไม่เหมือน
เก้า
รสชาติต่างกันไหมครับ
กันนะ
ใกล้เคียงกันแต่ด้านเมฆกับด้านหมอกสีได้จากดอกอัญชันเหมือนกันแต่ต่างกันที่ไส้
เหมือนกัน
เห็นไหม
บุหลันด้านเมฆไส้เป็นไข่มังสังขยาบุหลันด้านหมอกไส้คือทองหยอด
เห็นไหม
อ๋
งั้นเราลองชิม
บอกแล้วไส้มันดู
อ
ต้นฉบับก่อนดีกว่าบุหลันด้านเมฆก็คือตรงกลางนี้นะครับ
แบบไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องหยิ่นกับน้องวอชิมรสชาติแล้วก็จำไว้สวยนะคุณผู้ชมเห็นว่า
ต้องคว้านให้ทั่วก่อนคว้าน
คล้าย
กินไม่เป็นอีก
เออเออเออ
ๆกลางเมฆ
อย่างนี้ป่ะฮะ
ควาน
ใช่ค่ะ
โอ้ต้องควานควาน
ตัดครึ่งนะครับ
ค่ะแล้วถึงจะตัดครึ่งทาน
ถ้วย
อ่า
อื้อหือบุหลันดั้นเมฆที่น้องๆกำลังชิมอยู่นี้รสชาติจะเป็นอย่างไรหนอบอก
อืม
อันนั้นกินเต็ม
เราทีเถอะครับ
กลิ่นมันหอมอะครับแต่ผมไม่รู้ว่าหอมหอมอะไร
ปากเต็มคำเลย
ค่ะ
อืมใช่
มันจะมีความหอมในตัวเขาอยู่แล้วความสวยงาม
นะความหอมมาแรกเลยอ่ะทีนี้ลองบุหลัน
ด้านหมอก
ด้านหมอก
และนี่คือบุหลันดั้น
นั่นหมอกคือเป็นทองหยอด
เป็นทองหยอดแล้วก็เปลี่ยนสี
หมอกรสชาติจะเป็นอย่างไร
เออ
เป็นดอกอัญชันอืม
บอกทีครับ
อร่อยมากครับแล้วก็อย่างที่บอกมันหอม
อร่อย หอม
อืม
คล้ายๆกันแต่ว่าผม ชอบอันนี้มากกว่า
อ่าเพราะว่ามันเป็นไส้ทอง
อ๋อเพราะไส้เป็นทองหยอดจะหวานหน่อยออกหวาน
ทองหยอด
หวานเนี่ย
หน่อย ใช่ไหมฮะ
อืม วอยิน นี่แหละจะต้องทำหน้าตาออกมาแบบนี้รสชาติแบบนี้
วันนี้ ให้ทำนะครับ
บุหลันด้านเมฆค่ะ
วันนี้ทำสีนี้บุหลันด้านเมฆสักกี่ถ้วยเลยฮะ
ห้าถ้วย
เมื่อได้ชิมทั้งบุหลันด้านเมฆและบุหลันด้านหมอกกันไปแล้วก็ถือว่าติดใจในรสชาติอยู่ไม่น้อยนะครับซึ่งวันนี้ทั้งสองหนุ่มจะต้องทำบุหลันด้านเมฆออกมาให้จงได้ส่วนวิธีการทำจะเป็น
น่ารักจัง
น่ารัก
อย่างไรไปสดับรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
นวลสีด้วยอะดูดิ
เออ
บุหลันด้านเมฆ อยากส่งไปให้แม่ดูแม่ต้องทำแน่
เออแม่เธอชอบ
ของการทำ
แม่
ชอบ
ขนม
เราชอบ
ทำขนมไทย
บุหลันด้านเมฆก็จะมีส่วนประกอบไปด้วยมะพร้าวน้ำตาลทรายไข่ไก่น้ำตาลปี๊บเกลือดอกอัญชันแป้งข้าวเจ้าและแป้งเท้านะคะ
เป็นข้าวแป้งเท้าอ๋อแป้งเท้าหม่อมไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ
ขั้นตอนแรกเราก็จะทำโดยการต้มน้ำให้เดือด
แป้งแป้งเท้ายายหม่อม
เมื่อน้ำร้อนเดือดเราจะเทใส่ดอกอัญชันนะคะเพื่อให้สีออก
เออ
อ่า
มานะคะนี่เราคั้นน้ำสีดอกอัญชัน
แม่เราทำ
เออ
แม่เราทำได
ออกมาค่ะจะได้น้ำอัญชันที่เข้มข้นนะคะ
้
แม่เธอเธอชอบทำจริง
จากนั้นนะในส่วนที่เหลือเราก็จะมาต้มทำเป็นน้ำเชื่อมค่ะ
น้ำตาล
น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยน้ำก็ต้องหนึ่งถ้วยอัตราส่วนเท่าๆกันนะคะคนจนน้ำตาลทรายละลายตั้งให้เดือดนะคะแล้วพักไว้
อาเท่ากัน
จากนั้นค่ะเราก็มาเตรียมกะทิ
ดูแล้วเพลินเหมือนกันนะ
เออ
กันโดยการขูด
เออ
เดี๋ยวต้องตลกตอนน้องขูดมะ
มะพร้าวขูดมะพร้าวเสร็จแล้วก็จะมาคั้นเพื่อให้เป็นน้ำ
พหนูขูดมะพร้าวอะ <chuckles>
<chuckles>
กะทิอ่าอันนี้เรากรองกากกับกรองน้ำกะทิออกมา
ใช้หัวกะทิ
จากนั้นเรามาเริ่มทำแป้งนะคะแป้งข้าวเจ้าค่ะผสมด้วยแป้งเท้านะคะเกลือหนึ่งหยิบมือค่ะ
เราโดนประจำตอนเด็กๆแม่ใช้ให้ปั่นกะทิแบบโอ้โห บีบให้มันแรงๆบีบให้มันแรง
อืม มันจังหวะไม่ใช่จังหวะบีบจังหวะ
เพื่อให้รสชาติจะตัดหวานนะคะ
ๆ
นั่งบนกระต่าย
คนส่วนผสม
ขูด
ขูดอะ
ให้เข้ากันจากนั้นใส่น้ำเชื่อมที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ
เขาไม่รู้ขูดยังไง พอขูดแล้วไอ้
เคล้าให้เข้ากัน
ขอบ ๆลงเยอะก็โดนด่าอีก
กะลากะลา
ให้แป้งพอที่จะนวดได้เราก็จะเติมน้ำกะทิลงไปนะคะนวดจนเนียนค่ะ
เออ อา โอ้โฮ
เมื่อแป้งกับส่วนผสมต่างๆเราเข้ากันแล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกครึ่งถ้วยนะคะแล้วก็ละลายให้เข้ากันเลย จากนั้นเราก็เพิ่มสีสันลงไปโดยการใส่น้ำอัญชันนะคะถ้าใส่เข้มก็จะเป็น
อืม แล้วเขา น่าจะใช้วิธีนึ่งเนาะ
อ่านึ่งนึ่งคิดว่านึ่ง
สีน้ำเงินใส่อ่อนก็จะได้สีฟ้าค่ะ
อ๋อ
ต่อไปเราจะมาทำตัวบุหลันนะคะไข่ไก่เราจะใช้ทั้งไข่ขาวและไข่แดงตีให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะให้เนียนเลยนะคะจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลืปี๊บลง
แล้วใส่น้ำตาลแล้วก็บีบ อ ม
ก็เคล้า
ไป ละลายให้เข้ากัน
คือเราก็เคยผ่านมาบ้างนะการทำขนมไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพ่อแม่เรา
จากนั้นเราใส่น้ำกะทิลงไปนะคะผสมให้เข้า
เออไม่
เอ้ยแม่เราทำ
กัน
ทำ
อืม
ดูเหมือนไม่น่ายากนะ ถ้ามีวัต ส่วนผสม
เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปกรองเพื่อเอาเศษเปลือกไข่ที่ตกค้างนะคะเอาออกไปนะคะและให้ตัวบุหลันของเราเนี่ยค่ะมีความเนียนเวลาการนึ่งออกมาแล้วจะสวย
กรองอืม ให้มันนวลไงขิ มันจะนวล อา อา
จากนั้นเราก็มาเตรียมถ้วยเราจะต้องนำถ้วยเนี่ยไป
โอ้โฮนึ่งแบบ
นึ่งแบบขนมถ้วยเลยอ่ะ
นึ่งให้ร้อนเพื่อที่ว่าเมื่อถ้วยร้อนเนี่ยเวลาเรานึ่งขนมเนี่ยขนมก็จะแคะได้ง่ายร่อนง่ายแล้วก็
เออ อ๋อต้องนึ่งอ๋อ
อ๋อเห
ตัวขนมก็จะ
นง
รอ
ตั้งขอบได้
อ๋อ ต้องนึ่งถ้วย
อ
สวยงามเมื่อืถ้วย
ก่อน
ม
ขนมเนี่ยร้อนดีแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ตัวเมฆแป้งเนี่ยค่ะเราเรียกตัวเมฆเติมลงไปนะคะใส่ให้เต็มจนเกือบล้นเลยนะคะจากนั้นนะคะเราจะนึ่งต่อประมาณ
ค่อยหยอด
สองถึงห้า นาที เราต้องคอยดูนะคะว่าแป้งจะตั้งขอบหรือยังแป้งตั้งขอบเนี่ยคือตัวข้างๆเนี่ยตัวแป้งจะเริ่มสุกแต่ตรงกลางยังเป็นน้ำอยู่อย่างนี้
อ๋อแล้วค่อยหยอดตรงบุ๋มเหรอ?
ก็คือไม่ให้ตรงกลางสุก
เราเรียกว่าตั้งขอบค่ะจากนั้นเทน้ำที่อยู่
อ๋อ
อ๋อ
ตรงกลางออกเพื่อให้ตรงกลางเนี่ยเป็นโพรงเพื่อที่เราจะใส่ตัวบุหลันตัวเดือนได้นะคะ
อ๋อก็คือไม่ได้ให้มันสุกไม่ได้แป้งสุกมาก
อ่า ก็คือเท่ากับว่าใช่อย่า
จากนั้นเราก็จะนำตัวบุหลัน
เออ
ให้มันสุกมาก
มาหยอดตรงโพรงตรงกลางหยอดให้พอดีกับตัวแป้งค่ะอย่าให้น้อยหรือว่าล้นเกินไปจากนั้นนำไปนึ่งอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลา
อ๋อ
ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้
อ๋อ แล้วน้องจะออกมากลม
อื
บุหลันดั้นเมฆที่สุกพร้อม
เออ
ม
รับประทานค่ะ และนี่ก็คือเมนูบุหลันดั้นเมฆค่ะ
ดูเหมือนไม่ยากเนาะ
แต่เราว่าขั้นตอนจริงก็
เป็นไงยิน
เออ
เอาเอา
มัน
เฮ้ย
ถ้าเออ
หลายอย่าง
เรื่องต้มน้ำผมถนัด
เรื่องต้มน้ำ
อย่างเดียวนะ
ขั้นตอนต้มน้ำผมถนัด
เอาละครับ
ไปตั้งแต่อัญชันเลยครับทำยังไงก็
ต้มนะ <chuckles>
จำได้ทันอย่างเดียว
อัญชันอย่างเดียวแม่นมาก
เออ
ไม่เป็นไรเพราะในระหว่างทำถ้าเราลืมหรืออะไรก็ตะโกนถามแม่ได้
ครับกรรมการถามตลอดนะพร้อม
นะ พร้อมนะ
<laughs>
ดูหน้าไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
ทีมเราพร้อม
พร้อมครับ
เออดูมันไม่ค่อยพร้อม
<laughs>
เอาละครับ จะพร้อมหรือไม่พร้อมทั้งสองหนุ่มก็ต้องสำแดงฝีมือกันในวันนี้ มีดีอะไรก็ต้องเอามาอวด ขั้นตอนแรกจะเป็นอะไรจำได้หรือไม่ไปเอาใจช่วยกันเลยครับ
ดอกอัญชันหนึ่งกำมือจ้ะ
หนึ่งกำมือใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กำมือหรือยัง
เอาเลย
มะพร้าวหนึ่งลูก
ได้ครับ
อันไหนพี่วอ
อุ้ยหนักอยู่นะ
ได้
มีน้ำเลยลูก ยังไม่ได้
หนึ่งกำมือ
หนึ่งกำมือๆครับผม
นั่นแหละกำใหญ่
ครับผม
แล้วก็มะพร้าวครับ
มะพร้าวหนึ่งลูก เพื่อทำกะทิ
อย่างนี้แหละฮะ
เคยไหม
เถาะ
ไม่ใช่ลูกมันต้องข้าง
ข้าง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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
โอ้โห น้องหญิงถือว่าแรงดี
น้องเด่นระวังหน้า
ทำไมน้องไม่ได้ฝั่ง
มะพร้าวกระซ่านกระเซ็น
ไม่ไม่มันต้องเอาฝั่งฝั่งฝั่งสันนั่นแหละลง
อัญชันที่ใส่น้
ถ้าน้ำร้อนเดือดแล้วใส่ได้เลยจ้ะ
ำโอ้เดือดแล้วเดือดแล้วอ่ะใส่เลยใช่ไหมครับ
ใส่เลยจ้ะ
เฮ้ยน้ำใส่อัญชัน
เดี๋ยวก่อนนะครับ เอาดอกอัญชันลงไปต้มก่อนนะ สูตรคุณแม่กันแน่นอน
น้ำไปทะเลเลย
พอแล้วจ้ะ
พอแล้วนะครับ
ค่ะจากนั้นก็มาเตรียมน้ำเชื่อมเลยค่ะ
วางมาวางเขาเลย
ต้องช่วยแหละมันต้อง
เออ
พอแล้วค่ะน้ำค่ะคนให้เข้ากัน
เดี๋ยวมันมันจะสีมันจะ
ทิ้งไว้จากนั้นก็น้ำที่เหลือเราก็เอามาต้มน้ำเชื่อมนะคะ
โอ้เป็นชามอย่างนี้สักกี่ช้อนดีครับ
น้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะน้ำร้อนก็ต้องห้าช้อนโต๊ะนะคะแล้วถึงเอาไปต้มได้ค่ะอัตราส่วนต้องเท่ากันอันนั้นสี่ช้อนก็พอค่ะช้อนพูนไปแล้ว
แล้วเราก็เอาอันนี้ไป
ค่ะ
เอาอย่างนี้
น้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะเออ
เพราะเด็กไม่เคยทำกับข้าวเลย
น้ำร้อนก็ห้าช้อนโต๊ะนะคะ
ร้อนห้าช้อนโต๊ะ
แล้วก็คนใช่ไหมครับ
น้ำเชื่อมค่ะต้องเอาไปต้มค่ะ
อ๋อไม่ใช่เอาน้ำร้อนมาใส่แล้ว
ทั้งและน้องวอการทำน้ำเชื่อมการเอาน้ำตาล
ก็ตะกี้อะดอกไม้อะ
ดอกไม้จะไปใส่หม้อ
ดังที่ประสงค์ยังไงอย่างนั้นครับ
เอาน้ำร้อนออกจากหม้อเลย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ้าวน้ำร้อนออกจากหม้อ
ค่ะ
อ่าน้ำตาลทรายใส่
ลุยฮะ
แล้วเคี่ยว
ค่ะเคี่ยวให้เดือดค่ะพอเดือดแล้วจากนั้นก็ตั้งไว้ให้เย็นนะคะของน้องวอใช้ได้แล้วค่ะ
ได้ครับ
ใช้ได้แล้วฮะ
ค่ะ
แล้วก็พักไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพักไว้ให้เย็นค่ะไปคั้นกะทิต่อค่ะขูดมะพร้าว
โอเค
ยังไงตรงนี้แหละ
เอาไปไปไปเลย
แต่ว่าเห็นแม่บอกก็ต้องเอามาพักก่อน
ก็พักไว้บนบนเตาเป็นไรเป็นไร
นั่นน่ะสิ
เออ
สำคัญช่วยกันทำออกมาให้เสร็จเร็วทันดีกว่าเนาะครับทั้งสองหนุ่ม ขอข้ามไปดูฝั่งลุงพันธ์กับน้องวอกันบ้างดีกว่า ครับ
ค่อยๆนะระวังหน้านะ เออแล้ว
ระวังหน้า
ระวังลูกแรงดีแล้วก็
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วถ้าไม่ได้ก็ทุบต่อยหน่อยระวังมือ หนึ่งสองสาม
เออ
เนื้อสวยเนื้อสวยเนื้อสวย
น้องวอถึงไหนแล้วลูก
กำลังจะขูดมะพร้าวครับ
อ๋อ
ปุ๊กปิ๊กจังเลย
ถือว่าน้องวอเชี่ยวชาญการต่อยมะพร้าวอยู่ไม่น้อย มาค่อยๆแต่งดงาม ดูดีทีเดียวเชียวนะครับ
ของน้องยินไปถึงไหน
ใช่เคยก็เนี่ย
จริงจังวะเนี่ย
แกล้งผมปะเนี่ยเหรอ
มือ
น้องหญิงครับจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง มะพร้าวนั้นต้องวางทุกสิ่งอันในมือนั้นควรมีแต่มะพร้าวนะครับ
ขูดก็ขูดอย่างนี้ ข้างกัน พอปุ๊บมันจะ มันจะเข้านี่เรา
อ่า
คือเราบังอย่างเดียวมันปุ๊บมันจะเข้าเรา เออ
เออเป็นอยู่แล้ว ลุงเท่งอ่ะ
พี่เท่งเขาทำกับข้าว
นั่งให้ถนัดที่สุด
อืม
แล้วก็
นี่ถนัด
เฮ้ย
แม่ขาขาวเชียวพ่อ นั่นยั่วเป็นแม่เบี้ยเลย
รู้ความเป็นไทยว่ามันสนุกแค่ไหน
โอ้ย
ไปดูน้องวอกันก่อนนะครับ
นั่นแหละค่ะ
เออ
ระวังมือลูกระวังมือ
ถูกถูก นี่ครั้งแรกไหมครั้งแรกในชีวิตไหม
ครับผม
กว่าจะมาเป็นกะทิมันก็ต้องผ่านอย่างเงี้ยมาก่อน
เฮ้ยท่าสวยท่าสวย
เออ
เปลือกเยอะเลยนะ
โอ้โห ไปไหนไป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  เอาเอาเอาไข่มา
ทนไม่ไหวแล้ว
มะพร้าวครั้งนี้ของน้องหยิ่นไม่น่าจะรอดตอกไข่อย่างที่คุณพระเท่งบอกไว้
โอ๊ย
จะสำเร็จกว่ากระมังครับ
จากนั้นตีไข่เลยค่ะน้องยิน
ตีไข่นะเอาเราไปเอาไข่มาตีได้พี่แท้ครับ
ไข่สามฟองค่ะน้องวอ
ดูปุ๊กปิ๊กไปหมดเลยเด็กๆทำอะไรพวกเนี้ย
เลยนะคะไข่ตีให้ละเอียดเลยจ้ะ
ตอกไข่สวยนะน้องวอนะ
คั้นมะพร้าวเลย คั้นกะทิเลย
เรามีน้ำร้อนเหลืออยู่อะค่ะเอาน้ำร้อนใส่ไปในในในมะพร้าวหน่อยค่ะแล้วถึงค่อยคั้น
ใส่แล้วครับ
ขยำไม่เข้ากันเลยเหรอครับ
ใช่ให้ไอ้กะทิมันออกมา
เดี๋ยวมันหกมันหก
นี่น้องหยิ่นครับกะทิก็ไม่น่า
มันหก
น้ำกะทิพุ่งออกจากชามนั้นหากคั้นต่อเนื่องแบบไม่ระวังคงไม่เหลือน้ำกะทิให้ทำขนมกันเป็นแน่ครับ
ค่อยๆตะล่อมลูก
น้องวอขยำค่ะไม่ใช่กด
อ๋อขยำ
โอ้ย
ค่ะขยำบีบค่ะอย่างนั้นค่ะ
แล้วก็กรองเลยไหมครับ
กรองได้เลยค่ะ
จ้า
เอ่อต้องมีกระชอนก่อนนะคะอ่าแล้วผ้าขาว
กระชอนก่อนนะครับ
ค่ะแล้วก็ผ้าขาวบางวางค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้
ค่ะน้องหยิ่นกรองได้เลยค่ะ
กองชุดหรือกองทอมดีครับ
กรองกะทิ กรองชุดกรองทอม
แม่น้องยินครับทีเล่นมุกเนี่ยเก่งสุดยอดทีให้ทำขนมเนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับ
ยังจะกวน ยังจะ โอ้ย
อ๋อไม่เป็นไร
บิดให้น้ำออกให้หมดเลยนะคะ
เออ
เออเนาะ
อืม
จากนั้นอันนี้ก่อนค่ะคั้นน้ำอัญชันก่อนนะคะ
อันนี้ก็อ่านคู่นี้ทำเรื่อยๆ
เอาอะไรใส่ไหนใส่นี้เลยนะครับ
เออ
เออบีบบีบดิบีบก่อนโอเคอ่า
มือม่วงหมดอ่ะเดี๋ยว
ใส่เลย โอเค
เตรียมแป้งค่ะแป้งข้าวเจ้าสามช้อนโต๊ะแป้งเท้าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันตรงกลางคือแป้งข้าวเจ้าค่ะ
ตรงกลางสามช้อนโต๊ะไม่ทำไมช้อนเราไม่เท่ากันอ่ะคุณใช้ผิดช้อนปะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าช้อนโต๊ะใช่ไหมครับ
ค่ะ
รายเขาบอก
ไม่เป็นไรค่ะช้อนช้อนอันไหนก็ได้ให้มันอัตราส่วนให้เท่ากัน
คือ ไปทะเลาะกันเรื่องช้อนโต๊ะ
เรื่องช้อนก็ไม่น่ามีปัญหากันนะครับทั้งคู่แต่ที่ควรรู้คือสัดส่วนของแป้งที่ใช้ทำขนมจำกันได้หรือเปล่าครับ
โอ้ เออ ฮะ
สอง
เฮ้ย
แหมจะแกล้งกันไปใหญ่รักและสามัคคีกันไว้เพื่อให้ได้ขนมไทย
เดี๋ยวผิด
เออแต่ผิดสูตร
แสนอร่อยในครั้งนี้กันดีกว่าไหมนะครับ
แป้งเท้าค่ะแป้งเท้าหนึ่งช้อนโต๊ะ
แป้งเช้าหนึ่งช้อนแป้งเช้า
แป้งเท้าอยู่ขวามือค่ะ
สามช้อนโต๊ะใช่ไหมครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ก็จะไปเล่นกันอีกแล้ว
เกลือหนึ่งหยิบมือค่ะ
เกลือหนึ่งหยิบมือ
ไหนทำมือจีอ้าย
นี่ก็เลขหนึ่งกรัม
บอกให้เอาเกลือหนึ่งหยิบมือไม่ใช่หนึ่งกำมือแต่ที่เราเห็นอยู่นี้ถ้าใส่ทั้งหมดนี่เห็นทีจะไม่ใช่ขนมหวานเป็นแน่แท้ละครับ
โอ้ ย
เกือบไปแล้ว
หยิบมือนิดเดียวอ่าอย่างนั้นล่ะค่ะ
แค่นี้เหรอครับ
ใช่เอ้ยใช่ค่ะ
ยังไงต่อครับแม่
ค่ะจากนั้นตักน้ำเชื่อมสามช้อนโต๊ะ
ใส่ในแป้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อครับคนใช่ไหม
ค่ะจากนั้นค่ะมือเลยค่ะ
นวดให้เข้ากัน
อ่านี่แหละค่ะเคล้าให้เข้ากันก่อน
น้องวอนวดนวดได้ปุกปิกมาก
แล้วก็ใส่กะทิเลยเหรอครับ
ค่ะ
สามช้อน
การใส่กะทินี่จะทำให้ขนมมีความหอมความมันแล้วก็จะนุ่มนะคะ
อืม
ไหนขอน้องวอขอดูแป้งหน่อยค่ะ โอเคเนียนแล้วค่ะ
ใส่น้ำเลยนะครับ
ค่ะประมาณสิบช้อนโต๊ะอะค่ะ
หนึ่งครับ
หนึ่งสองสาม
ค่ะละลายให้เข้ากันค่ะ
ใส่อัญชันเลยไหมครับ
ใส่เลยค่ะ
กี่ช้อนครับ
ใส่ไปสี่ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ
สี่ช้อนโต๊ะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะคนให้เข้ากันค่ะ
ดูเร็วๆไหม
ไว้จากนั้นมาทำตัวบุหลัน
ของน้องหยิ่นดูเร็ว
แม่ครับน้ำตาลปี๊บใส่เท่าไหร่ครับ
สามช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ น้องหยิ่นพอแล้วค่ะ ขยำนะคะเพื่อให้ตัวบุหลันมีความหอม
ๆใจร้อนใจร้อนมาก
น้องวอพอแล้วค่ะ
คือแบบเยอะทุกอย่าง หนึ่งครับหนึ่งหยิบมือ
ใช้มือ
นี่ก็ได้มือใช้มือหยิบ
เออ
แล้วก็ขยำเลยใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วค่ะขยำน้ำตาลปี๊บให้ละลายนะคะ
ครับ
คนหนึ่งขยับ
น้องหยิ่นใส่กะทิได้เลยค่ะ
ใส่กะทิได้เลยนะครับใส่เยอะขนาดไหนเอ่ย
สิบช้อนโต๊ะค่ะตักไปเลยค่ะ
พอเสร็จแล้วกรองเหรอครับ
กรองค่ะ
กรอง
อ่าค่ะกรองเลย
ต้องบิดเหมือนเดิมหรือว่า
อุ้ยรั่วรั่วรั่ว
ก็หยิบมาเทใหม่
เออ
แม่ฝั่งลุงพันธุ์กับน้องวอ
แล้วไม่มีกระชอนนะ
เกือบจะไม่ดี
ก็ไม่เป็นไรที่จริงก็กองใหม่ก็ได้
ช่วยกันระวังอีกนิดเดี๋ยวก็สำเร็จเองครับ
ถ้วยร้อนแล้วครับแม่
ค่ะแป้งนะคะคนให้เข้ากันก่อนเพราะว่าเราพักไว้เนี่ยแป้งมันจะนอนก้น
ได้ครับ
อ่ะหยอดเลยให้เต็มถ้วย
อีกนิดค่ะอีกนิดเอาให้เต็มถ้วยค่ะพอดีขอบไม่งั้นเดี๋ยวพอเวลาเทออกมาแล้วขนมไม่สวย
เออได้อยู่ได้อยู่
เลยวะ
น้ำเหลือเยอะใช่เพราะช้อนใหญ่ไงช้อนตวงใหญ่
แล้วไงต่อครับ
ค่ะจับเวลาสองนาทีนะคะ
สองนาที
ค่ะน้องหยิ่นคะจากนั้นไปหยิบใบตองมาทำเป็นกรวยได้นะคะ
ใบตอง
มารอเลยค่ะ
เอาใบตองมา
ค่ะทำเป็นกรวยค่ะ
อ๋อรู้จักรู้จัก
อืม
ของน้องหยิ่นฝั่งน้องหยิ่นไปเร็วใช่
ใจร้อนไง
เร็วเร็ว
กรวย
ค่ะ
สำหรับหยอด
ทำทุกอย่างเร็วและเยอะ
ในการเคลื่อนที่ของไข่ครับมันต้องใช้ระยะทางที่พอสมควร
วิศวะไงวิศวะ
โอ้วิชาการเลย
ต้องใช้ระยะนิดนึง
ไม่พูดเลย
แม่น้องหยิ่นครับ
มือใหญ่จังเลย
เอาหลักวิชาการมาสักเต็มสิบแต่ในทางปฏิบัติจริงน่าจะติดลบอยู่นะครับ
ไหน
โอ้สุกแล้วครับ
ยกลงเลยค่ะยกลงเลยค่ะ
ยกไงครับอ๋อ
ยกซึ้งลงมาข้างล่างค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแป้งเออเดี๋ยวถ้าแป้งสุกเกินมันจะแบบเท
มันไม่มีรูไง
เทเอาน้ำตรงกลางแป้งถ้วยออกอะค่ะเทแล้วก็เรียงลงไปใหม่นะคะ
น้องน้องทำสวยอยู่นะ
ของน้องหยิ่นเหมือนสุกเยอะเลยอะ
บุหลันใส่ในกรวยค่ะนิ้วต้องอุดข้างล่างไว้ก่อนอุดรูข้างล่างไว้ก่อนนะคะ
นี่อุด
ใส่ให้เต็มเลยนะคะ
รัวรัวรัว
ถูกต้อง
เออต้องค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูยิน
ใช้ช้อนก็ได้ค่ะใช้ช้อนเล็กนะคะช้อนใหญ่จะจะหกก็แบบ
สวยนะ
เอา
นะ
เอาพอดีเอาพอดีชอบค่ะพอดีชอบ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
เสร็จแล้วนำไปนึ่งต่อค่ะ นึ่งสิบนาทีค่ะสิบนาทีนี้ต้องน้ำในก้นซึ้งเดือดแล้วนะคะ
นั่งไว้
ทำ อืมทำไข่ไอ้นั่นสังขยาต่อแน่เลย
อืม
จากนั้นก็เตรียมเตรียมใบตองนะคะจัดใส่จานเตรียมภาชนะเลยค่ะจัดใส่จานรอ
เออนี่
อ่ะน้องวอเปิดเทปดูสิ
อะไรเงี้ย
ได้เลยครับ
ตามที่คุณแม่บอก
โอ้ยสวย
โอ้โห
อ่าสุกแล้วครับ
อ่า
อ๋
น่าจะสุกสุกแล้วค่ะ
เรียบร้อย
อ
เฮ้ย เฮ้ยหอมอ่ะ ใช่เปล่า
ร้อนไหมฮะถุงมือไหม
ครับ จัดแจง
และนี่ก็คือ
ขนมบุหลันดั้นเมฆนะครับของพี่วอแล้วก็พี่พันธุ์ผู้แต่งนะครับรับรองว่า
เป็นไงฮะ
อร่อยเหมือนแม่มาทำเองนะครับ
นี่ กวนเองเลย
ใช่ครับผม
ครับผม
และนี่คือ
ขนมบุหลันด้านเมฆของหยิ่นและพี่เหยินนะครับ
เพลงไหนเพลงหยินหยิน
ถือเป็นหนึ่งในขนมไทยที่มีชื่อสุดไพเราะที่ทั้งสองหนุ่มหยิ่นและวอได้มาสำแดงฝีมือกันในวันนี้ก็ได้เห็นความตั้งใจที่อยากมาเรียนรู้กับคุณ
รู้เลยว่าแบบน้องวอลใจร้อนมากไอ้น้องยินน้องยินใจร้อนมาก
ต้องบอก น้องหยิ่น น้องวอหยอดแบบใจเย็นมาก
ถือว่าทำออกมาได้สำเร็จกันทั้งสองคนแล้วล่ะครับแต่รสชาติจะเป็นอย่างไรไปตัดสินกันได้เลยครับ
กล้วยเห็นวัดกันอยู่ตั้งนานไม่ทำ ไม่เอา
อ่าเรียบร้อยแล้วขนมบุหลันดั้นเมฆ
ครับผม
อ่ะไปรัดครับหน้าตาเป็นไงบ้าง
ดูดิของของน้องหยิ่นมันจะดูแตก
ตาแล้วความสวยงามนะคะของน้องวอสวยกว่า
ๆ เออ
สวยเหรอมัน
สวยค่ะ
มีบุบมีอะไรด้วยน่ะ
นี่สวย
แต่แต่เขาพระจันทร์เต็มดวงค่ะ
เออ
แต่อันนี้อันนี้พระจันทร์แตกระแหง
อ๋อ
เออ
พระจันทร์แตก
มันสุกเกินหรือ
น่าจะนึ่งนานไป
แตกแข็งนะ
เปล่า
ผมคำนวณอนาคตว่าแบ่งไว้ให้แล้วไงเวลาตัดจะได้ตัดง่าย
อันนี้
อ๋อค่ะ
ที่มันมันดูแต่ละแห่งสาเหตุเพราะว่า
นึ่งไฟแรงไปค่ะ
อ๋อ
โอ้นึ่งไฟแรงไป
แรงเกินไปก็แตกแล้วแม่
ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะพอขนมฟูขึ้นปั๊บก็ก็จะยุบ
เหรอ
ยุบตัว
ใช่ใช่
โอ้โอเค
ต่อไปก็คือรสชาติ
เป็นไงแม่ของทางนู้นของวอ
เป็นไงฮะ
หวานมันหอมค่ะ
อ
หวานมันหือม
ม
ไม่มีช่องทางเราเดินเลยอะ ไปทั้งหมดแล้วหวานมันหอมแล้วแต่นี่อร่อยเออ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
เออ
คือคือคือจะมีข้อแตกต่างกันนิดเดียว
ครับ
อย่างของน้องวอเนี่ยเนื้อแป้งจะให้เนื้อสัมผัสที่แข็งกว่าของ ของน้องหญิงแต่แต่ตัวบุหลันเนี่ยหวานน้อยกว่า
จริงป่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ผมแยกไม่ออกเลยนะว่ากับอันนั้นกับอันที่ผมทำอ่ะ
โอ้โห ขิงขิง
เดี๋ยวแม่รัฐต้องให้คะแนนแล้วครับเรามีคะแนนเต็มอยู่สิบคะแนน นะครับอ้าวให้ฝั่งน้องวอกี่คะแนนครับ
ให้เต็มสิบ
เต็มสิบเลย
โอ
อ๋อ
้
อันเนี้ย
ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิด
อันเนี้ย มีแค่แพ้กับเสมอ
ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเลยล่ะ
อ้าว น้องยิน
ให้ เก้าจุดเก้า
โอ
เออ
เออ
๊ย
โอ้แสดงว่าอย่างนั้นก็ดีใจ
นิดเดียวตรงที่แบบ
เออ
บุหลันไม่ไม่หวาน
เลย
ใช
เนี่ย
เราก็ตก่ใจเลยแหละ
วันนี้ชนะกันจุดหนึ่งแล้วครับผม
เป็นไงไม่รักเห็นเด็กรุ่นใหม่มาทำขนมอย่างนี้
<chuckles>
มีความภูมิใจค่ะ ที่ที่เด็กไทยสมัยใหม่
ครับ
มาทำขนมไทยก็เหมือนกับเป็นการอนุรักษ์ขนมไทย สิ่งเหล่านี้เป็นขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยาก ก็อยากจะแบบให้เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่อย่างน้องๆสองคนนี้ช่วยกันทำช่วยกันอนุรักษ์ไว้อย่าให้มันสูญหายไปอะค่ะ
อืม
ครับเป็นไงน้องหยิ่นน้องวอวันนี้มีโอกาสมาทำ
ก็ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆตั้งแต่แบบขูดมะพร้าว
อันนี้ก็ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคย
ครั้งแรก
มะพร้าว
ไม่เคยไม่เคยเลย
ปอกเองก็ไม่เคย
รีเพย์ก็เห็นเอง
ที่เคยทำมาก็จะเป็นตีไข่ครับ
โอ้ที่เคยที่คุ้นนะ
ใช่ก็ ที่คุณน้องนั้นไม่เคยทำสักอันเลยครับโดยเฉพาะขูดมะพร้าวเนี่ยคือเราดูข้างนอกมันเหมือนง่ายๆครับแต่พอเรามาขูดจริงอ่ะเรา
ถ้าเออแล้วคนไม่เคยทำมันยากน
ใช่
ต้องกะมันต้องใช้ความชำนาญ
ะ
เดี๋ยวเปลือกลงเดี๋ยวขุยมะพร้าวลงอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะขูดเปลือกมันไปด้วยหรือเปล่า
อ้าวใครอยากจะไปชิมที่ร้านอยู่ตรงไหนฮะแม่รัฐ
เชิญมาที่ตลาดคลองสวนร้อยปีค่ะ
คลองสวนร้อยปีอยู่ตรง
หนึ่งร้อยปีอยู่ฝั่งสมุทรปราการค่ะ
ฝั่งสมุทรปราการเพราะมันมันคาบเกี่ยวสองจังหวัดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ้าวใครอยากทานก็แวะไปเลยครับผมนะฮะวันนี้นะครับต้องขอบคุณแม่รัฐขอบคุณน้องวอขอบคุณน้องหยิ่นครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง
ครับ
กินขนมกันก่อนครับค่อยกลับมาครับคุณพระช่วย
ฮา ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังในความเป็น
ไม่ผิดหวัง คือแบบ
<chuckles> น้องหยิ่นและน้อง
ใช่ได้รู้พอเห็นในการนี้คือหนึ่ง
อา
น้องหยิ่นใจร้อน
ใช่ คือใจร้อนกว่าน้องวอเออ
ความ ใช่ใช่ใจร้อนกว่าน้องวอแต่ไอความขี้แกล้งเหมือนเดิมแล้วมีความแบบ
ใช่
เล่นมุกโบ๊ะ <laughs> ยังมีกล้าเล่นมุก
<chuckles> อา ใช่
แล้วแล้วเขาดูแบบ พอพอเขาใจร้อนเขาเลยทำเลยเพราะว่าดูเหมือนแบบขั้นตอนทุกอย่างเหมือนแบบน้องหยิ่นไปเร็วกว่าน้องวอตลอดเลยมันหยิบไอ้นั่นหยิบไอ้นี่นู่น
ใช่
ก็เออเด็กๆแบบ
อืมแต่น่ารักเนาะ เห็นเลยว่า คือ คือเขาทำได้อะ คือ คมี มีมีเขา
อืม
มี มีคนที่มาเป็นเจ้าของสูตร เจ้าของ อ่าคนที่ทำขนมนั่นแหละ
อืม
แล้วก็มาบอกน้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆ ก็ทำไปได้ใช่
ก็ทำตามก็มีพริกมี
แต่ว่าในขั้นตอน อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ดูน่ารักนะสำหรับน้องคนที่เขาไม่เคยทำ
เออแล้วน่ารักอะความที่เขาไม่เคยทำแบบมาหยอดมาทำกลวยจากอันนู้นนี่นั่นหรือแบบ
ถูก แล้วดู <chuckles> แล้วดูน้องวอ
คั้นมา
ในขณะที่น้องวอค่อย ๆ ค่อย ๆ คั้นกะทิ ค่อย ๆคั้นของน้องหยิ่นนี่กะ
ค่อยๆน้องยินบีบแฟดแฟด
กะทิกระจาย
สมควรที่โดนบทเป็นเราเราก็โดนตีมือแตกแล้ว
<chuckles> เออ ใช่
<laughs> ก็เป็นคลิปเออน่ารักน่ารักเป็นแบบทางรายการช่วงแบบวัยรุ่นเรียนไทยของคุณพระช่วยนี่คือดีเนาะ
ใช่ ด
เราบางเพราะบางขนมอะเราแบบเราเคยกินแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางขนมอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จัก
ี อืม ใช่ แล้ว
คือรู้จักแต่ไม่เคยกินเราไม่เคยกินนะ
ค่ะ มันมีทั้งขนม
อืม
ทั้งกับข้าว ทั้ง เขาเรียกอะไรอะ ของที่เป็นแบบ เอ่อ โบราณ ๆ ของไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือรวมไว้ในนี้เลย แล้วให้วัยรุ่นมาเรียนกัน ก็อยากดูคนอื่นอีกอะเออ
ได้ได้เดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปว่าจะเป็นแบบเดี๋ยวลองหาดูเพราะรายการ คุณพระช่วยนี่คือแบบช่วงนี้คือพาน้องๆหลายๆคู่มาเลยแหละมาทำอาหารกันยังไงเดี๋ยวเราไปหาดูคู่ต่อไปกันนะคะวันนี้ไปแล้ว
อื ม บ๊ายบายคะ
บ๊ายบ่าย